สงครามไทย - กัมพูชา ประกันคุ้มครองไหม ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ ในส่วนของประชาชนที่โดนลูกหลง ยกตัวอย่างเคสระเบิดในเซเว่นนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะถ้าบุคคลที่ประสบภัยมีประกันของ AIA ค่ะ ได้รับความคุ้มครอง 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะเป็นสัญญาหลักนะคะ หรือว่าสัญญาที่เป็นความคุ้มครองชีวิตค่ะ เช่น ประกันชีวิต ประกันสะสมทรัพย์ หรือว่าประกันบำนาญนะคะ มีเสียชีวิตค่ะ ได้ทุนประกัน 100% 2 ค่ะ สัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุ AIRCC RCC จะเป็นความคุ้มครองเพิ่มเติมนะคะ กรณีเกิดลูกหลงค่ะ จากสงคราม การจราจรต่างๆ แล้วเกิดมีการเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือพิการต่างๆ ค่ะ ถ้ามีการเสียชีวิตจะได้ทุนประกัน 100% นะคะ ยกตัวอย่างทำทุนประกันไว้ 5 ล้าน แล้วทำสัญญาเพิ่มเติม AIRCC ไว้อีก 5 ล้านบาทค่ะ เกิดการสงครามค่ะ แล้วเกิดมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นครอบครัว หรือว่าผู้รับผลประโยชน์ จะได้ค่าสินไหมไปอยู่ที่ 10 ล้านบาทค่ะ ฐานะคนธรรมดานะคะโบมองว่าเราคงไปห้ามไม่ให้สงครามไม่ให้เกิดขึ้นเลยก็คงไม่ได้ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น กรมธรรม์ประกันชีวิตจะช่วยดูแลตัวคุณและครอบครัวได้นะคะ